โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ สาเหตุที่ ไฟไหม้รถ ไฟไหม้รถยนต์ เกิดจากอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้ เป็นตัวอย่าง อันนี้ไม่ใช่ตัวตัวอย่างจำลองนะครับ นี่เป็นตัวอย่าง ที่เกิดขึ้นจริงนะครับ เอ่อ ให้พวกเรามาดูนี่นะครับ เห็นไหมเนี่ย ไฟ ไฟไหม้ฟิวส์นะครับ ถ้าเราต่อวงจร วงจรรีเลย์หรือว่าวงจรวงจรไฟฟ้ารถยนต์น่ะ ถ้าต่อ ไม่ถูกต้อง ตาม หลักการก็จะทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้แบบนี้นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยว มาดู ปลั๊ก เดิมทีจะอยู่อย่างนี้นะครับ จะถูกห่อไว้อย่างนี้ นะครับ พอดีว่า พัดลม พัดลมโม่นะครับพัดลมระบายความร้อนของ น้ำมันไฮดรอลิก ไม่ทำงานนะครับผมก็เลยเปิดดูนะครับ ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรก็ เมื่อเปิดฝาครอบออกมาดูก็จะเห็นว่ามีไฟไหม้ฟิวส์นะครับไฟไหม้ฟิวส์ ถ้าเราต่อวงจรไฟฟ้ารถยนต์ แบบต่อต่ออย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าไม่ ไม่ถูกต้องแบบไหนมันผิดวิธีตรงไหนนะครับถ้าถ้าต่อผิดวิธีจะทำให้เกิดไฟไฟฟ้าไหม้รถยนต์ได้อย่างนี้ มาดู เอ่อเขาดึงสายไฟขึ้นมาสองเส้นขั้วลบกับขั้วบวกนะครับ สำหรับในวิดีโอคลิปนี้ ช่างหรือว่าใครก็ไม่รู้อืมเขาใช้ สี เอ่อสีสีเขียวเป็นขั้วบวก แล้วก็ใช้สีดำเป็นขั้วลบ อืม เสร็จแล้วก็ เขาเอามาผ่านฟิว ผ่านฟิวปุ๊บ แล้วเขาเอามาเข้ารีเลย์เลย ครับเข้ารีเลย์เลยมันก็เลย ก็เท่ากับว่า รีเลย์นี่ต่อผิดนะครับตามหลักแล้วเนี่ยเมื่อผ่านฟิวส์เราจะต้องเข้าสวิตช์ปิดเปิดก่อน ต้องให้มันเข้าที่สวิตช์ปิดเปิดก่อน ถึงจะ ดึงไฟจากรีเลย์ไปใช้งานนะครับ ไฟจากแบตเตอรี่ผ่านฟิวส์แล้วต้องเข้าสวิตช์ปิดเปิดก่อน แล้วไฟที่จะไปใช้งานจริงๆไม่ต้องผ่านฟิวส์ครับหรือจะผ่านฟิวส์ก็ได้ต้องเป็นฟิวส์ที่ มี แอมแปร์สูงหน่อย แต่ตามหลักแล้วไม่ต้องผ่านก็ได้นะครับ หรือจะผ่านก็ก็ดีขึ้น แต่แต่ต่อแบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ต่อนี้ไม่ถูกต้องนะครับ คือผ่านฟิวส์ปุ๊บก็ ผ่านเข้ารีเลย์เลยแบบนี้แสดงว่ามันมีค่าเท่ากับว่า ฟิวส์นี่ ไม่ไม่ เท่ากับว่าฟิวส์ตัวนี้ก็ น่าจะเป็นฟิวส์ที่มี มีแอมป์น้อยด้วยแหละ ตามหลักแล้วต้องเอาฟิวส์เนี่ยมาเข้าที่ สวิตช์ปิดเปิดนะครับ แล้วดึงไฟตรง ดึงไฟตรงจากรีเลย์ไปใช้งาน เดี๋ยวผมจะต่อใหม่นะครับ ผมจะต่อให้ดู คือเราต้องดึงไฟจากแบตมาเข้ารีเลย์ก่อน แล้วเอาไฟอีกเส้นหนึ่งผ่านฟิวส์ เข้าที่สวิตช์กุญแจปิดเปิด หรือว่าเข้าที่สวิตช์ปิดเปิดก็ได้ แต่อย่าเอามาเข้ารีเลย์โดยตรงแบบนี้ครับเนี่ยเท่ากับเข้ารีเลย์โดยตรงเลยครับเนี่ย เพียงแค่เอาฟิวส์มาข้ามอย่างเดียวก็จะเกิดการไฟไหม้ลัดวงจรแบบนี้นะครับ ผมได้ทำการแก้ไขชั่วคราวด้วยกันอุ้ย ไฟช็อต <coughs> เอ่อพอดีมัน ผมได้ทำการแก้ไขชั่วคราวด้วยการต่อตรงใช้งานไปก่อนอย่างนี้เลย นะครับ สายไฟพัดลมก็จะมีแค่สองเส้นเนาะ นี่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 วะ ไฟดูด อย่างนี้ก็ได้ แต่มันไม่สะดวกต่อการใช้งานนะครับ เดี๋ยวต้องต่อตามวงจรใหม่นะครับ โอเค น่าจะเข้าใจนะครับ ไฟจากแบตผ่านฟิวส์แล้ว ต้องเข้าที่สวิตช์ปิดเปิดนะครับ แล้วค่อยมา อีกเส้นหนึ่งมาเข้าที่รีเลย์ รีเลย์ก็จะมีแผงวงจรบอกอยู่นะครับรีเลย์ ตัวนี้เป็นรีเลย์บอสนะครับ นี่นะครับมีแผงวงจรบอกอยู่นะครับ ขั้วสามสิบก็จะเป็นไฟโดยตรงมาจากแบตเตอรี่นะครับ มีขั้วสามสิบ ขั้วแปดเจ็ดเป็นไฟปล่อยออกไปนะครับข้ามออกไป แล้วก็แปดห้ากับแปดหกนี่ก็จะเป็น ไฟกับกราวที่จะมา เปิด เอ่อ มาสร้างสนามแม่เหล็กเพื่อดึงขั้วสามสิบกับขั้วแปดเจ็ดให้เชื่อมต่อถึงกันนะครับนี่มาดูด้านหลังของรีเลย์ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ดึงออกมาดูก็ได้ นี่นะครับมีวงจรไฟอยู่ที่รีเลย์นะครับ ไหนเนาะโอ้ย ถ่ายก็ไม่ชัด นี่นะครับแผงวงจรการ เอ่อต่อ รีเลย์นี่นะครับ โอ้รีเลย์ตัวนี้ดีมากนะครับเนี่ยบอกทั้งด้านข้างด้วยนะครับ นี่นะครับ มาวิเคราะห์กันดูนะดู แปดห้ากับแปดหก จะเห็นว่าขั้วแปดห้ากับขั้วแปดหกนั้นเป็น เอ่อขดลวด ขดลวดไฟฟ้านะครับ เมื่อมีไฟมา แปดสิบห้า แล้วก็มี กราวมาที่ขั้ว แปดสิบหก ก็จะเกิดเป็นสนามแม่เหล็กนะครับ ดูดขั้ว สามสิบ ก็จะใช้ไฟมารอที่ขั้ว สามสิบ เมื่อ แปดสิบห้า กับ แปดสิบหก มาครบวงจรขั้ว สามสิบ มีไฟมารอแล้วไฟก็จะถูกปล่อยออกที่ขั้ว แปดสิบเจ็ด ขั้ว แปดสิบเจ็ด มีสองขั้วนะครับ เห็นไหมมีมีสองจุดนะครับตรงนี้นะครับ มีขั้ว สามสิบ อยู่ข้างล่างนะครับ มีตัวเลขบอกอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับสำหรับรีเลย์ นี่นะครับนี่ดู รีเลย์จะมีตัวเลขบอกอยู่อย่างนี้นะครับ ต่อให้ถูกต้องจะได้ไม่เกิดไฟลัดวงจรแล้วก็จะได้ไม่เกิดไฟช็อตนะครับ โอเค สวัสดีครับคลิปนี้